ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงได้ยินชื่อยาง Dunlop มากันเป็นอย่างดีนะครับ หลายคนที่เป็นสายแต่งสายซิ่งเนี่ยก็จะคุ้นหูกับชื่อของ d i r e s a DZ101 DZ102 หรือ Dunlop Z2 มาก่อน ส่วนสายพ่อบ้านสาย OEM ซื้อรถมายาง Dunlop ก็ติดอยู่ในรถคุณมาตั้งแต่ออกจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเป็น Dunlop Enersafe EC 300 Dunlop Grantech แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับยางอีกรุ่นหนึ่งของ Dunlop ครับ Dunlop SP Sport LM 705 มันจะสปอร์ตสมชื่อหรือมันจะ comfort เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
BURN by BAS.
สวัสดีคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันในรายการ Burn by BAS กับผมบาสเรืองศักดิ์บัวคำครับ ถ้าพูดถึงยาง Dunlop SP Sport LM 705 เนี่ย พอเห็นเป็นชื่อ SP Sport หลายคนก็ย้อนกลับไปนึกถึงความทรงจำของ LM 703 LM 704 กระด้างบ้าง แข็งบ้าง ไม่เกาะบ้าง ไม่ชอบนะครับ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย LM 705 มันถูกพัฒนามาจากเจ้า Dunlop Enersafe EC 300 ซึ่งเป็นยางติดรถมาจากโรงงานทั่วไป แต่ก็อีกนั่นแหละครับ EC 300 เนี่ยทุกคนก็ค่อนขอดมันบอกว่า เอาไปปลูกพริก ปลูกมะนาวซะยังดีกว่า เพราะอะไรใช้เสร็จปุ๊บมีความกระด้างมีความแข็ง หลายคนนี่ทิ้ง Dunlop ไปคบกับแบรนด์อื่นด้วยซ้ำไป หลังจากที่ยางติดรถเริ่มเสื่อมสภาพลง ซึ่งผมเองก็สงสัยเหมือนกันครับว่า ยาง Dunlop LM 705 ที่ไม่ได้พัฒนามาจากตระกูล 703 หรือ 704 แต่พัฒนามาจาก Enersafe EC 300 แล้วบอกว่ามันนุ่มขึ้น เงียบขึ้น ตามคำที่เขาโฆษณา มันจริงแบบที่เขาว่าไว้ไหม ผมเลยนำยางตัวนี้มาทดสอบครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่กับยางชุดนี้ไปร่วมๆ 2 สัปดาห์หรือระยะทางประมาณ 2,500 กิโลเมตรครับ แล้วโชคดีมากเลยที่ตลอดเวลาเหล่านั้นเนี่ย ฝนได้เทกระหน่ำลงมาทั่วกรุงเทพมหานคร เลยมีโอกาสได้ทดสอบบนพื้นเปียกอย่างจริงจัง โอเคครับ ยางมันสามารถที่จะรีดน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจในกรณีที่เราใช้ความเร็วสูง อาจจะเกิน 120 130 ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นความเร็วที่มันเกินกฎหมายกำหนดไปอยู่แล้ว แต่หากเป็นคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ขับรถใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปในความเร็วที่กฎหมายกำหนด ผมว่ายางชุดนี้เอาอยู่นะครับ หลังจากนั้นครับเราได้ทำการทดสอบบนพื้นถนนแห้งนะครับ ซึ่งผมขอแยกเป็น 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของการเกาะถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในถนนที่เป็นคอนกรีต หรือเป็นถนนลาดยางมะตอยนะครับ เวลาขับบนทางตรงแน่นอนครับมันก็ให้ feeling เหมือนกับยางรถบ้านปกติทั่วไป แต่เวลาเข้าโค้งเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ความเร็วสูงรถมันจะมีอาการเหมือนกับท้ายจะออกนิดๆซึ่งอันนี้แหละเราต้องใช้สมาธิในการควบคุมรถเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับสำหรับยางตัวนี้ ส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือในเรื่องของเสียงรบกวนจากเนื้อยางนะครับ ยางตัวนี้นะครับ LM 705 เนี่ย มันอาจจะมีเสียงที่เงียบขึ้นกว่า LM 703 704 แน่นอนเพราะมันไม่ใช่ยางสปอร์ตแล้วนะครับ ซึ่งเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเสียงรบกวนที่เป็นเสียงความถี่ต่ำๆนะครับอาจจะเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารบ้างมันไม่ได้เก็บเสียงได้ดีเท่ากับยางตัวท็อปๆของค่ายดังๆที่อาจจะมีราคาหลักหมื่นขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยางหลักหมื่นต้นๆนะครับหรือว่าบางร้านเนี่ยอาจจะขายกันหลักพันปลายๆเนี่ยผมถือว่า LM 705 ก็สอบผ่านนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนสนใจกันบ้างนะครับเรื่องของการซับแรงสะเทือน ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะสำหรับ LM 705 เนี่ยการซับแรงสะเทือนในความเร็วต่ำๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นรอยต่อถนนคอสะพานการวิ่งผ่านลูกระนาดลูกเล็กๆถือว่าทำได้ค่อนข้างดีประทับใจเลยนะครับแต่แน่นอนครับการซับแรงสะเทือนที่ดีเนี่ยมันมาจากแก้มยางที่ค่อนข้างนิ่ม แล้วนี่แหละครับเป็นจุดสังเกตที่หากคุณใช้ความเร็วสูงกับ Dunlop SP Sport LM 705 เสถียรภาพในการทรงตัวในความเร็วสูงอาจจะต้องใช้สมาธิในการควบคุมรถเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนะครับดังนั้นครับสิ่งที่ควรระวังก็คือเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงไปเนี่ยถ้าเจออาการเด้งยวบๆเหมือนเยลลี่ดื๋ยดื๋ยดื๋ย คุณก็แค่ถอนคันเร่งออกมานิดนึงครับควบคุมความเร็วในการเข้าโค้งให้เหมาะสมและคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับยางชุดนี้อย่างมีความสุขครับ ทีนี้ถ้าถามว่า Dunlop SP Sport LM 705 เนี่ยเหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่ใช้ยางเดิมติดรถ ปรากฏว่ายางติดรถเนี่ยเริ่มหมดสภาพเริ่มเสื่อมไปแล้ว สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็น Dunlop SP Sport LM 705 ได้ แล้วคุณจะได้ความนุ่มขึ้น เงียบขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยยาง Dunlop SP Sport LM 705 ที่เราได้มาเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงเหมือนในเว็บเลยครับ ก็ไม่แน่ใจว่า Dunlop ทำการตลาดยังไง ถึงได้มีราคาแบบนั้นทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ้ยยางรุ่นนี้แพง แล้วก็ไม่กล้าเอามาใช้ รวมถึง ประวัติเก่าๆที่มีหลายคนคอมเมนต์ว่า Dunlop LM 703 แข็งกระด้างเสียงดัง LM 704 ก็ห่วยลงอีก แล้วจะใช้ LM 705 ไปทำไม นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องฝาก Dunlop คุณมียางที่ดีอยู่แล้ว คุณมียางที่เหมาะกับกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ในประเทศอยู่แล้ว แต่ทำไมเขาถึงไม่เลือก สำหรับ Burn by BAS ในตอนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ต้องกดนะครับ ไม่กดเนี่ยคุณจะพลาดการติดตามจากพวกเราครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
BURN by BAS.